ฟานและละเมียด เธอทำความสะอาดแฟน
จีบกันใหม่ๆ คุณว่าคุณจีบสาว ผู้หญิงถือกระเป๋าหรือสมุดนิดเดียวมึงทำไมไม่ช่วยถือ ทำไมอ่ะ แสดงสุภาพบุรุษใช่ไหม คนเราอุ้ยของน้องไม่ต้องทำเดี๋ยวพี่ทำเองไอเดินมาดีๆหมาเห่าหน่อยแตกปักเลยจีบกันใหม่ๆนะจีบกันใหม่ๆแล้วมาดูพอมันได้ ผู้ชายมันได้แล้วเป็นยังไง
They are a couple.
เนี่ย น้องๆดูไว้สุภาพสตรี ไป ก้ม แม่น้ำกระเด็นหน่อยเดียวให้ก้มไปลงเช็ดรองเท้าดู หาผมงอกให้อีก เนี่ยโจกเองอีกดู แ
ละเมียดคิดว่าสเตฟานไม่รักเธอ
ต่ผู้ชายนะครับมันก็ยังมีใจ
She thinks he doesn't love her. นี่แหละค่ะ ผู้ชายที่เขารักคุณ The guy who loves you.
ได้ใจได้ใจ
ให้เขาสูบบุหรี่
ได้ใจเลย ดูเปรียบเทียบฝาแฝด อีกคนหนึ่งไม่สูบบุหรี่อีกคนหนึ่งสูบบุหรี่
บุหรี่
ชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไร
อาจทำให้คุณพลาดโอกาสดี ๆ ในชีวิต
ฮะ เห็นไหม
เพื่อตัวคุณเอง
ใครมีบุหรี่เดี๋ยวเชิญนะครับทิ้งเดี๋ยวผมจะเก็บไป นะ เก็บไปทิ้งนะอาจารย์เขาจะได้เบาแรงด้วยไม่ต้องไปเฝ้าตามห้องน้ำ นะ ดูดีๆดูดีๆเดี๋ยวนี้ดูดีๆผู้หญิงดูดีๆครับ เฮ้ยโคตรเท่